เป็นไงโห
ทุกคนน่าจะเห็นไป
ดูเป็นไงสองคนดึงแรงมาก
ขนาดสูงกว่านก
สูงกว่านกด้วย ดู
สูงกว่าบ้านอีกอุ้ยป้า
นู่น นี่โหดูไปด้วยเห็นป่ะโหขึ้นนู่นแล้ว นี่เอาไฟฉายมาส่องเลยเป็นไงลูกอยากเล่น
อุ้ยมันลงมาแล้ว
ร้อยเมตรร้อยเมตรน่าจะประมาณร้อยเมตร เป็นไงโห ขึ้นง่ายขึ้นง่ายมากเลย นี่ลูกอยากเล่นนี่เอาไฟฉายมาส่อง เป็นไงดูเสียงฟังเสียงแล้วปุ๊บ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 เลย
ป้ากัด
เออ
ป้าอัดวิดีโอ
อ่าไงของดีของดีของดี ฝากติดตามด้วยนะครับของดีของดี confirm ใช้เองเลยปกติไม่เคย ไว้ใจใครเลยเนี่ย
โปรโมทร้านเขาด้วย
เออโปรโมทร้านนี่
ถ้าเกิดมันหลุดที่เรา
นี่นี่
โอ้ยอย่าเชือกเขาแข็งแรงนะ
นี่
โอ้ยจะไปละจะไปละ
อืมดูเห็นว่านี่ดูดู ร้อยเมตรน่าจะได้ร้อยเมตรอยู่ตัวเบอเริ่มเลย
ถ้าถ้าเกิดว่ามันมันมันไม่
ตัวนี้ไซส์ใหญ่สองเมตรห้าสิบนะครับ ของคุณยุ้ยบางประกอบ ราชบูรณะนะครับ ตัวนี้พับเก็บได้